ทดสอบให้ดูว่าทำไมตอนเช้ากับตอนเย็นแอร์เย็น แต่ตอนกลางวันแอร์ไม่สู้แดดนะครับ ถ้าเราดูจากแรงดัน balance นะครับ สามสิบสี่ องศาเนี่ย เข็มมันก็ต้องเกิน หนึ่งร้อย พี เอส ไอ ไปนิดหน่อยนะ ตอน balance pressure นะครับ แต่ว่าอยู่ในช่วงประมาณบวกลบนะ ไม่เกิน ห้า องศาก็ถือว่ายอมรับได้ เย็นสุด พัดลมแรงสุด ทำไมต้องทำแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราเหยียบคันเร่งนะฮะ แอร์ที่ความเย็นสุดเนี่ย แรงดัน high มันจะสูงเท่าไหร่ แรงดัน low จะต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ low ต้องไม่ต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนที่เราเร่งรอบนะฮะ มันจะได้ไม่เกิดน้ำแข็งนะฮะ ถ้าเกิดน้ำแข็งแสดงว่าน้ำยาแอร์เนี่ยมันน้อยเกินไปนะฮะ ทีนี้ต้องรอให้ระบบมันทำงานก่อนนะ เข็ม low เนี่ยมันก็จะลงเรื่อยๆนะฮะ เราอย่าเพิ่งไปตกใจตอนที่เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ในตอนแรกนะครับ เพราะว่า low มันยังไม่ลงนะ ทีนี้สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เข็ม อ่า เห็นเข็มไฮสั่นๆไหมครับ อ่า เหมือนเข็มไฮสั่นๆ ทีนี้ ไฮอยู่แค่ร้อยห้าสิบเองนะครับ